ป๊าป๊าบอกว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องร้องไห้เหรอ
อืม
ไอ้ส้มเหรอ
น้องก็เจ็บเป็นนะลูก น้องไม่ใช่ตุ๊กตานะ
อันนี้ตุ๊กตาตา
ตุ๊กตาที่ไหนล่ะ
อันนี้ตุ๊กตา
ไม่ใช่
ใช่อันนี้ตุ๊กตา
คน อันนี้คนไม่ใช่ตุ๊กตาลูกเจ็บเป็น
อันนี้ก็คนจริงขังเหรอ
อันนี้ดอเด็ก ดอเด็กต้องนิมนต์
อันนี้เราเด็ก
อันนี้คุณแม่เป็นอะไร
เป็นเราผู้หญิงสุดแท้
ป๊าป๊าเป็น ป๊าป๊าเป็นอะไร
เป็นเป็นเราคนจริงขัง
ยายบานเป็นอะไร
เป็นผู้หญิงยายบานเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่เป็นทอผู้เฒ่าเดินย่องเหรอ
ไม่ได้เป็น
ยายบานเป็นผู้เฒ่าทอผู้เฒ่าเดินย่อง
เออถ้าปะกิ่งน้อง
อ่ะลุกมาถ่ายรูปก่อน
เนี่ย น้องกอด
อ่ะกอดกันกอดกัน
ซึ่งหัวจักโย โยน